จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันไม้ป้ายไม้ด่างกันอีกแล้วนะ ดูนะมีใครสนใจต้นไหนถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ ทักหาป้านันได้เลย เบอร์โทรป้านันนะคะ 0812810775 นะคะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ โทรถามกันได้นะคะ ค่าส่งป้านันเหมาเหมา50 บาทนะคะ ถ้าให้เก็บปลายทางป้านันขอบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 70 เนาะ ใครอยู่ใกล้เคียงมาแวะได้นะคะ ใครอยู่ใกล้เคียงมาแวะได้ป้านันอยู่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะคะ สวยๆ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันไม้ป้ายไม้ด่างๆกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่นางรากสดกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนางรากสดกันเลยนะคะ นางรากสดป้ายป้ายด่างๆกันเลยนะคะ นางรากสดป้ายป้ายด่างๆกันเลยป้านันมีหลายกระถางนะคะป้านันให้อยู่ที่650 บาทนะคะ650 บาทป้ายป้ายกันเลยนะ ป้ายสวยทุกต้นเลยนะคะ ป้านันขอบอกว่าสวยทุกต้นเลย ด่างสวยทุกต้นเลยนะคะ แล้วมาต่อมาก็เป็นองค์หญิงทอฝันด่างๆเหมือนกัน ป้ายเหมือนกันนะคะ ดูนะมี3กระถางนะคะ องค์หญิงทอฝัน ป้านันให้อยู่ที่650 บาทเช่นกันนะคะ650 บาทนะคะ สวยๆเลย มีองค์หญิงทอฝันป้านันมี3กระถางนะคะ มี3กระถางนะ ด่างๆกันเลยนะคะ650 บาท นางรากสดก็650 บาทนะคะ สวยๆต่อมานะคะ จะเป็นหมอชาญยุทธ หมอชาญยุทธป้านันให้อยู่ที่550เลย550เลยนะคะป้ายๆสวยๆเลยนะคะ550นะคะ มีแค่4กระถางนะคะ มีแค่4กระถางนะคะ รุ่นนี้นะคะ ให้550กันเลย ชายชนกระถางนี้มี2ต้นในกระถางนะคะ มี2ต้นในกระถางป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาทมี2ต้นในกระถางนะ ป้ายทุกใบแล้วนะคะ ป้ายทุกใบ แล้วนี้จะเป็นปีมะโรงเป็นไม้สวยเลยดูนะดูสีเขานะคะปีมะโรงป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะให้อยู่ที่300บาทเลย สวยๆเลยนะคะมีแค่4กระถางนะคะมีแค่4กระถางนะคะปีมะโรงนะคะ ใครเกิดปีนี้สะสมเลยนะ ใครไม่เกิดปีนี้ก็ซื้อได้นะพูดถึงอ่ะไปเลี้ยงสวยดีมากเลยเนี่ย สะสมสวย อันนี้เทพอัศราเทพอัศราต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่450นะคะใหญ่ๆเลยให้อยู่ที่450นะด่างมาแล้วนะคะ ให้อยู่ที่450นะคะ อันนี้จะเป็น หมอสีน้อยเริ่มกัดสีแล้วนะคะหมอสีน้อยป้านันให้อยู่ที่300นะคะให้อยู่ที่300นะคะมี2ต้นเท่านั้นนะคะ หมอสีน้อยนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะ มาต่อกันด้วย ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ชินบัญชรชินบัญชรป้านันก็มีอยู่แค่2กระถางนะคะมาแบ่งปันวันนี้แค่2กระถางกระถางละ300บาทนะคะ มีแค่2กระถางนะ เศรษฐีพันล้านกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่300อ่ะ ด่างๆให้อยู่ที่300นะคะหลอดใหม่ก็มาแล้วนะหลอดใหม่ก็ด่างนะคะดูนะ หลอดใหม่กำลังมานะคะด่างเลย กำลังออกเหลืองๆมาเลยนะคะให้อยู่ที่300บาทรีบกันเลยนะป้านันมีแบ่งปันแค่ถางเดียว นี่เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิป้านันก็ให้อยู่ที่350กันเลยอันนี้เหลืองมาเลยนะนี่นะ350นะคะรีบกันเลยนะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่350ราคาสุดๆเลย ถาง2ถางนี่กระถางละ300มี2กระถางนะคะนี่นะด่างนะคะด่างทุกใบนะให้กระถางละ300นะคะ นี่นะ300มี2กระถางนะคะ ถางต้นใหญ่นั้นให้อยู่ที่350นะคะ มาต่อกันด้วยศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะ ราคาเบาๆเลย350บาทมี2กระถางนะคะ ต่อมาเป็นพรหมพิมานพรหมพิมานสวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะพรหมพิมานนะคะสวยๆทุกกระถางนะคะปลายๆนะคะ สวยเลย ถาดนี้มีอยู่3กระถางนะคะ สวยๆทุกกระถางนะ กระถางละ400บาทนะคะกระถางละ400บาทรีบทักป้านันมาเลยนะมีไม่เยอะนะคะ มีมาแบ่งปันกันไลฟ์นี้ไม่เยอะนะคะ อันนี้พญานาคราชพญานาคราชนะคะ ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลย พญานาคราชนะคะบอนกาบนะคะ บอนกาบนาคราชให้อยู่ที่300 บาทนะคะสวยทุกกระถางนะคะ ป้านันเลือกมาฟอร์มเท่ากันใหญ่ๆเท่ากันเลยนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ300 บาทนะคะ สวยๆกันเลยมี5กระถางนะคะพญานาคราชมี5กระถาง เรามาต่อกันตรงนี้อีกนะคะ มาต่อตรงนี้อีก อันนี้ก็ไม้ด่างนะคะป้านัน ลืมชื่อเขานะคะป้านันลืมชื่อเขาป้านันให้อยู่ที่กระถางละ300 บาทนะคะด่างๆสวยๆกันเลย ดูนะคะสวยทุกกระถางนะป้านันเลือกมานะคะสวยทุกกระถางนะด่างทุกกระถางเลย หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ สวยนะคะมีอนาคตเด้อด่างทุกกระถางเลย ป้านันได้มานานแล้วป้านันลืมชื่อนะคะ นี่นะนี่นะด่างตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ300 บาทนะคะสวยๆกันเลย ไปหาชื่อเอานะคะ ป้านันขี้เกียจไม่รู้จะไปดูตรงไหน ป้านันให้ราคา300 บาทเท่านั้นเอง กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะเป็นลูกไม้ของแก้วกานดากับเจ้าปอแก้วนะคะ ป้านันให้อยู่ที่250นะคะใหญ่ๆอย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่250ซอมใบดกมากเลยให้อยู่ที่250 บาทนะลูกแก้วกานดากับเจ้าปอแก้วนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันถางนี้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะ ลูกแก้วกานดากับเจ้าปอแก้วนะคะ150 บาท มาต่อตรงไม้ด่างไม้ป้ายกันอีก <coughs> อันนี้อสงไขยอสงไขยกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะให้อยู่ที่500 บาทหน้าสวยมากเลย สวยจริงๆหน้านี้ ป้านันให้อยู่ที่500 บาทมีถางเดียว มาต่อก็ได้หลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์ป้านันให้อยู่ที่300 บาทให้อยู่ที่300 บาทนะคะ มีกี่กระถางเนี่ย มี2กระถาง มี2กระถางนะคะ นี่ก็หลวงปู่สิทธิ์เอาป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะด่างสวยมากเลยนะ ไปได้ต้นนี้โชคดีนะเนี่ยต้นนี้ด่างนะคะ ด่างสวยเลย300 บาทเลยนะคะมีแค่2กระถางนะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะ เทพอัศราเทพอัศราก็ด่างๆนะคะเอาป้านันให้อยู่ที่ กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่300เหมือนกัน ให้อยู่ที่300นะขนาดเล็กยังมีแววสวยนะคะด่างด่างหมดเลยนะ ด่างทุกใบเลยนะ ป้านันให้อยู่ที่300เท่ากันนะคะ ต่อมาเทวกรรมรางรักเทวกรรมนะคะป้านันให้อยู่ที่300บาทเลย ให้อยู่ที่300บาทนะคะมีกี่กระถางมี2กระถางนะคะ เทวกรรมนะคะมี2กระถางนะ ป้านันให้กระถางละ300บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิมีหลงอยู่ตรงนี้อีก2กระถางป้านันให้กระถางละ300บาทนะคะนี่ด่างสวยมากเลยนะ ถางนี้ด่างสวยมากเลย อันนี้เพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ก็ด่างฉายแววสวยเลย ป้านันให้300บาทเหมือนกันเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ก็ให้300บาทนะคะ สวยๆเลยเด้อ ด่างสวยเลยพรหมพิมานก็400บาทเอาอยู่ถาดนี้มี2กระถางนะคะพรหมพิมานนะคะ บอกป้านันนะว่าถาดไหนนะคะนี่ช้อนสีชมพูนี่ช้อนสีเหลืองนะคะใครจะเอาสีอะไรบอกป้านันมาเนอะ จุดเด่นนะคะ ใครไวใครได้นะใครช้าก็ไม่ได้นะคะไม่ทันนะเพราะว่ามีจำนวนน้อยนะคะไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้เป็นเงินเต็มบ้านเงินเต็มบ้านป้านันให้อยู่ที่300นะคะให้อยู่ที่300นะคะสวยๆเลยเงินเต็มบ้านนะคะ ต้นนี้ มหาราชมหาราชนะคะมีอยู่2กระถางมหาราชป้านันให้อยู่ที่500นะคะมหาราชนะคะ มหาราชก้านแดงใบป้ายเขียวแดงเลย ให้อยู่ที่500บาทนะคะมี2กระถางเนอะมีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะ อันนี้จะเป็นมุกดาหารมุกดาหารป้านันให้อยู่ที่350เลยเอาเซลล์ให้อยู่ที่350เลยนะคะหมดวันนี้เลยนะ มีอยู่แค่5กระถางนะคะใครไวรีบทักมาป้านันเลยนะเพราะว่าทุกไลฟ์ป้านันขายอยู่ที่400 500นะคะ ไลฟ์นี้ป้านันให้อยู่ที่350รีบกันเลยนะคะรีบกันเลย มีไม่มากนะคะหมดแล้วหมดเลยรอรุ่นหลังเลยแหละตอนนี้ ต่อมาเป็นชมพูทวีปชมพูทวีปกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะให้อยู่ที่350นะคะป้ายมาแล้วนะ ให้อยู่ที่350กันเลย ชมพูทวีป เทวกรรมเทวกรรม3กระถางนี้ป้านันขอ คนละราคานะคะเอาเทวกรรม3กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ400บาทนะคะ ต้นเขาใหญ่กว่ากันหน่อยนึงเนาะให้กระถางละ400บาทนะคะเทวกรรมนะคะไซส์ใหญ่นะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ400บาทนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นเอาชมพูทวีปก่อน ชมพูทวีปป้านันให้แบบเซลล์กันไปเลย นี่ชมพูสวยเป็นเลยให้อยู่ที่400 บาทนะคะ400 บาทมี3กระถางนะคะชมพูเยอะเลยนะคะสีเขาออกเยอะกว่านะคะ ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะถาดนี้นะ บอกป้านันนะว่าอยู่ถาดอสงไอพญานาหมื่น พญานาหมื่นป้านันกำลังกัดสีป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะพญานาหมื่นนะคะกำลังกัดสีชมพูมา เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่400 บาทนะคะเจ้าจักรพรรดิไซส์ใหญ่ถางนี้นะคะ ออกเหลืองออกกัดสีสวยงามมากเลยให้อยู่ที่400 บาท ถางนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะเจ้าจักรพรรดินะคะจะกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ บอกป้านันนะว่าเอาถางราคาเท่าไหร่นะคะ จะได้หยิบกันถูกอันนี้จะเป็น นพเก้านพเก้าป้านันให้อยู่ที่ มีกี่กระถาง ให้อยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะให้อยู่ที่400 บาทมี3กระถางนะคะนพเก้านะหน้าสวยๆเลยนะคะ ปลายด่างทุกใบนะคะอยู่ที่400 บาทนะคะกระถางละ400 บาทใครจะเอาถางที่1ที่2ที่3บอกป้านันนะใครไวใครได้นะคะ ต่อมาพญาจักรีพญาจักรีป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะพญาจักรีนะคะแดงหมดเลยนะแดงทั้งก้านทั้งอะไรเลยนะ สวยเลยพญาจักรีนะคะมีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะให้อยู่ที่300 บาทไปเลยอ่ะป้านันให้อยู่ที่แค่300 บาทเลย อันนี้จะเป็นสีกาญจนาสีกาญจนา ป้ายๆอย่างนี้ป้านันขออยู่ที่400 บาทนะคะสีกาญจนานะคะสีกาญจนา ถางนี้จะเป็นหมอชาญยุทธป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะหมอชาญยุทธนะคะหายากอยู่นะใบกลมๆ ปลายๆอย่างนี้นะคะป้านันให้อยู่ที่500 บาทหมอชาญยุทธสีกาญจนา400 บาทนะคะ ต่อมานะคะต่อมาจะเป็น สุดปรารถนาสุดปรารถนา ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ200 บาท กำลังกัดสีสวยๆเลยมีไม่กี่กระถางนะคะสำหรับตู้นี้นะ มีอยู่แค่8กระถางนะคะตู้นี้มี8กระถางกระถางละ200 บาทนะคะ สุดปรารถนานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ อยู่ในตู้อีกหน่อยนึงนะคะไปต่ออีกแป๊บนึง เดี๋ยวไปต่อในตู้แป๊บนึงนะคะ จ้ามาต่อกันเลยนะคะ มาต่อในตู้อีกหน่อยนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะ เทวกรรมรางรักกระถางนี้นะคะ เทวกรรมหน้านี้สวยๆเลยนะคะป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ เทวกรรมรางรักนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ หลอดใหม่มาก็กำลังป้ายนะคะ หลอดใหม่มาก็กำลังป้าย นพเก้ากระถางนี้นะคะนพเก้ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ450 บาทกันเลย มีหลายกระถางนะคะ ถ้าชอบกระถางไหนก็วงมาถามป้านันได้นะคะ กระถางนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ ใครชอบหน้านี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดินะคะ หน้านี้สวยมากเลยสีทองเลยนะคะ สีทองกันเลย อันนี้จะเป็นนพเก้านพเก้าป้านันก็ให้อยู่ที่400นะคะ ฟอร์มนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะสำหรับกระถางนี้นะคะนพเก้าต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ มาต่อกันด้วยเมืองใหม่เมืองใหม่นะคะ สวยๆกันเลยฟอร์มนะคะ ใหญ่แล้วนะป้านันให้อยู่ที่350 บาทเลยเมืองใหม่นะคะ มีไม่กี่กระถางนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ มีอยู่ที่1 2 3 4ก็แต่3กระถางนะคะ สวยๆกันเลยเมืองใหม่4 4 4 350ทักป้านันมาได้นะคะ อุ้ย อันนี้จะเป็น นี่ อันนี้ก็เมืองใหม่เท่ากับ5กระถางเอา350 บาทเลยนะคะ350 บาทสวยทุกต้นเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นออมนาคต้นนี้จะเป็นออมนาคป้านันให้อยู่ที่350 บาทเลยนะคะออมนาคนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลยให้อยู่ที่350นะคะ มาต่อกันด้วยศิลาหุ้มทอง ฟอร์มสวยๆแข็งแรงกันเลยนะคะฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่นะคะ ไปต้องไปเปลี่ยนกระถางกันเลยนะ ถึงกำหนดเปลี่ยนกระถางกันแล้วนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันนะคะ มี2กระถางนะศิลาไซส์ใหญ่มี2กระถางนะคะ ดูนะ ในตู้นะคะ บอกในตู้นะ มาต่อกันด้วย ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่650นะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่650นะคะ650ป้านันมีอยู่ที่3กระถางนะคะ650ป้านันมีอยู่3กระถางนะคะ แล้วอันนี้จะเป็น900ไซส์ใหญ่950ไม่ใช่900ป้านันพูดผิดขอโทษที950มี3กระถางนะคะหน้าต้นใหญ่กว่าเขานะคะมี3กระถางนะเอาเดี๋ยวให้เลือกเอามี3ต้นนี้นะคะ950มี3ต้นนะคะ ใหญ่ๆทุกต้นนะคะ บอกป้านันนะจะเอา650หรือเอา950นะคะ ท้าวรำไพท้าวรำไพฟอร์มแม่นะคะฟอร์มแม่นะคะดูก้านดูใบนะคะ ไปคัดเป็นแม่พันธุ์ได้เลยป้านันให้อยู่ที่450นะคะท้าวรำไพนะคะ มี2กระถางเท่านั้นนะคะไซส์ใหญ่นะคะ มาต่อกันด้วยเหลืองเงินทองนาคป้านันให้อยู่ที่200บาทเลย เหลืองเงินทองนาคมีกระถางเดียวให้อยู่ที่200บาทเลยใครยังไม่มีรีบเลยนะคะ ทุ่งรัตนาทุ่งรัตนาป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะไซส์ใหญ่หน่อยนะป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะทุ่งรัตนานะคะ มาต่อกันด้วย อันนี้จะเป็น ลูกธิดาแม่กองนะคะเป็นลูกไม้นะคะแต่เขาสวยเขาด่างออกมาเลยนะคะลูกธิดาแม่กองกับ ไออะไรนะแก้วการดาแต่หน้าเขาเหมือนธิดาแม่กองนะคะแต่เขาด่างสวยป้านันให้อยู่ที่250บาทนะคะกระถางนี้นะคะเป็นไม้ด่างมีอนาคตนะ ให้อยู่ที่250บาท อันนี้รัตนสินรัตนสินกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะด่างทุกใบนะคะรัตนสินนะคะ ด่างหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะให้อยู่ที่400บาทนะคะ อันนี้จะเป็น สิริพรสิริพรป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะสิริพรนะคะ ใครรับใครยังไม่มีรีบเลยนะ ป้านันมีแค่4กระถางนะคะไลฟ์นี้ป้านันให้อยู่ที่4กระถางนะคะ350เท่านั้น มาต่อกันด้วยไม้อันนี้เลยแหลมทองแหลมทองมีด่างนะคะแหลมทองป้านันด่างนะคะ ป้านันให้อยู่ที่300บาทเท่านั้นเองนะคะ300บาทเลยแหลมทองป้านันด่างๆนะคะ ให้อยู่ที่300บาทเท่านั้นมี2กระถางเท่านั้นเอง มาต่อกันตรงนี้อีกนิดหน่อย ทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์ป้านันให้อยู่ที่200บาทเลย ทับทิมเมืองจันทร์ป้านันให้อยู่ที่200บาทเลย อันนี้จะเป็นเลิศมงคลเลิศมงคลไซส์ใหญ่ป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะไซส์ใหญ่นะคะไซส์ตั้งแม่นะคะเลิศมงคลนะคะ นี่จะเป็นเดือนมกราคมเดือนมกราคมนะคะป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะมีถางเดียวนะเดือนมกราคมนะคะ ใครยังไม่มีรีบเลยนะคะใครยังไม่มีรีบกันเลย นี่มาต่อกันด้วย อันนี้จะเป็นพรพระร่วง พรพระร่วงป้านันไซส์ใหญ่ๆ อย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะ ไซส์ใหญ่ไปตั้งแม่กันได้นะคะ ไปแล้วสวยเลย ต้นนี้จะเป็นปานตะวัน นี่เดี๋ยวป้านันดูก่อน ปานตะวันป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ให้อยู่ที่300บาทนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้านันก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ มาปิดท้ายกันด้วยในตู้นี้เนาะ สวยๆในตู้นี้เนาะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ บอกป้านันว่าอยู่ในตู้หรืออยู่นอกตู้ แล้วบอกราคาด้วยนะป้านันจะได้เดินมาถูกนะคะ เพราะป้านันบอกไปหลายราคาอยู่เนาะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรโทรหาป้านันได้เลย เดี๋ยวป้านันจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หน้าคลิปนะคะ สอบถามป้านันได้เลยนะคะ ป้านันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ